ก็เป็นเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเป็นเกม Monday Night นะครับเป็นการพบกันระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับทีมที่เพิ่งตกชั้นมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับจากพรีเมียร์ลีกวันนี้ก็จะเปิดบ้านนะครับเจอกับทีมอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับซึ่งผิดหวังนะครับในการเล่นรอบชิงชนะเลิศในการเพลย์ออฟไปพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับขออนุญาตฝากเพจไว้ก่อนครับเพจบอลชัวร์นะครับกดไลค์กดถูกใจเข้ามาแล้วนะครับจะพบกับเรื่องราวของฟุตบอลครับเรื่องราวของทัศนะต่างๆใครต้องการทีเด็ดคู่ไหนแบบเป็นพิเศษแบบ Exclusive แบบแม่นๆนะครับก็สามารถทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้และก็อย่าลืมตั้งค่าเป็น See First ไว้ด้วยนะครับพูดถึงความพร้อมแล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับเริ่มที่ฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ก่อนนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็มีการปรับเปลี่ยนในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นนักเตะอย่างพวกทางฟิลิปบิลริงนะครับก็ย้ายออกจากทีมนะครับคริสเลิฟครับมีโยนัสโรเซลนะครับเพิ่งย้ายไปอยู่กับทางเอเวอร์ตันนะครับมีนักเตะหลายๆคนนะครับย้ายออกจากทีมนะครับแต่ว่าแกนหลักก็ถือว่ายังไม่เสียศูนย์นะครับเนื่องจากแนวรับนะครับอย่างพวกเทเลนคองโกโลนะครับคริสโตเฟอร์ชิลเลอร์นะครับแดนกลางอย่างอารอนมอยนะครับนักเตะกองหน้าอย่างสตีฟมูนี่แกนหลักของทีมพวกนี้ก็ยังคงอยู่กับทีมต่อนะครับก็ถือว่ายังจงรักภักดีกับสโมสรส่วนทีมอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยครับนักเตะอย่างพวกแฮร์รี่วิลสันนะครับก็โดนลิเวอร์พูลดึงกลับไปนะครับคนนี้ผลงานดีมากเมื่อฤดูกาลก่อนเช่นเดียวกับกุนซือนะครับทางแฟรงค์แลมพาร์ดก็โดนเชลซีดึงตัวไปเป็นผู้จัดการทีมนะครับทำให้พวกเขาต้องแต่งตั้งทางฟิลิปโคคูขึ้นมารับตำแหน่งแทนนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมไปพอสมควรนะครับนักเตะแกนหลักในของทีมในวันนี้นะครับก็จะมีพวกทอมลอเรนซ์นะครับทอมฮัสเดลตันนะครับนักเตะอย่างพวกโฟเรียนโจเซฟซูนนะครับนักเตะพวกนี้ก็ยังคงเป็นแกนหลักให้กับทีมอยู่นะครับวัดฟอร์มกันของ2ทีมนี้แล้วนะครับในช่วงอุ่นเครื่องนะครับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ถือว่าผลงานดีนะครับอุ่นเครื่องมา6เกมพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับส่วนทางดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการ pre-season ก็2เกมหลังสุดพวกเขาเพิ่งแพ้มานะครับโดยรวมวันนี้นะครับผมเชื่อว่าความลงตัวต่างๆนะครับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ดูดีกว่านะครับนักเตะแกนหลักก็ยังใช้ชุดเดิมอยู่ส่วนทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมไปพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวกุนซือก็เชื่อว่าน่าจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งแหละครับในการปรับจูนหลายๆอย่างนะครับ